จะมองดูโลกที่มี ได้ไหมทำเงินไปทั้งที ใช้มันดีดีกว่าเก็บไว้อย่างนี้
แรงกูเยอะกว่ามึงอีกอะแรงกูช้างอะ
แรงกูเยอะกว่ามึง แรงกูช้างอ่ะ
อ่ะ
สามสองคนยังไม่ไหวอ่ะ
มึงมึงไม่ต้องช่วยกูยกอะมึงกระจอก
มึงไม่ต้องช่วยกูยกอ่ะมึงกระจอก
กูมีแรงจริงใช่ไหมโอเค
มีแรงจริงใช่ไหมโอเค
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
กี่บาทแล้ว
กี่บาท
สิบสี่ขาดอีกสี่
สิบสี่ขาดิสี่
มีตัวอะไรปะไอไอหัวลอยได้อยู่ไหนอะ
ต้องเอานี่ไปไหม
เอาไปกี่บาทแล้วเอาใส่ดิ
Five minutes later.
ไอ้ทามทำอะไร ของมา
ไม่รู้ไม่ กูไม่รู้ มันไปยัง ยังไม่ไป
เงียบเงียบ
เงียบเงียบ
Please don't say goodbye, goodbye.
เฮีย
ปิดประตู เออดึงปิดไว้ดึงปิดไว้
ปิดไว้ปิดไว้
เออเออสวยแล้ว
เออเออสวย
เงียบ
เงียบ
มองอะไร
มองอะไร
ไอ้ทามอ่ะ
ไอ้ทามอ่ะ
กูอยู่ในกล่อง
เฮ้ยมีของมีของตังมีของ
ตรงนั้น
วิ่งไปหยิบวิ่งไปหยิบมาใส่
ไปหยิบวิ่งไปหยิบมาใส่
โอเค
ของสองอย่างเลย
ของสองอย่างเลย
กูเห็นตัวสีดำอ่ะ มันกัด อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู
สองมือสองตัง
คาถาคาถาถือดี
สองมือ
ถือดี
ๆยิงตายเห่าเลยนุ้ย
ถือถือเชื่อหน่อยเชื่อหน่อยเชื่อถือหน่อยช่วยช่วย
กูไม่อยากเสี่ยงเลยกู เจอตัวดำ
ไอ้ตังไปไปเอาของไปเลยของไปเลย
วางวางวาง
วางวางวาง
ไม่เราต้องยกไป
เฮ้ยยกอีก
เฮ้ยยกอีก
ไอ้เหี้ยมันยากมากเลยนะได้เหรอ
ถือถือถือ
ถือถือถือ
ว่าถือสองคนแล้วเอาของไปวางได้ไหม
เอ้ยนี่
ปากมากเลยอ่ะ
มึงอย่ายิงกันดิ เอามึงอย่ายิง
เหลือกี่บาท
ให้กูช่วยถือไหม
ไอ้เด็กไอ้ กูแรงหมด เออ
เฮียดังกูกลัวดัง
ดูเสียงมันร้องดิเฮีย
ดัง
มันมันร้อง
โง่
มันร้องไอ้เหี้ย
ออกัสตายวะออกัสตายวะ
อยู่ไหน
เออ
พลังดาบ lightsaber
เอ้ยช่วยกันวางก่อนเดี๋ยวกูถือคนเดียวก็ได้
เดี๋ยวกูถือคนเดียวก็ได้
ลองพลังของมันนะ
เป็นยาวเหี้ยทำเว้ย
กูบอกมึงตั้งสองรอบมึงโดนไปตั้งสองรอบ
อ้าย
เห็นไหมกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยตาย
เอากัดมึงอยู่ด้านหน้ากูมึงระวังตาย
ตัวดำด้านหลัง
ปล่อย เหลือกี่บาทตัง
มันเหลือมันเหลือแค่เนี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วจะทำยังไงอ่ะ ไอ้ตังเลยรีบหาของแล้วขายกี่บาทนะ
รถเข็นอยู่ไหน รถเข็นอยู่ไหนวะ
ไม่รู้แล้วมันจำเป็นต้องใช้หรือมั้ง
จำเป็นดิ
จำเป็นดิ
ผมไม่รู้ ข้างหลังหรือเปล่า
หนีระวังระเบิด
ระวังระเบิด
กูยกคนเดียวไหว
ยกคนเดียวไหว
โอ้โหไอ้เหี้ยตังเสียไปกี่บาทแล้ว พ่อมึงไอ้สัตว์
ใครมันทำอะไรด้านหลังกู ไอ้เชี่ยกบไอ้ แล้วไม่บอกกูล่ะ
เย้เราได้ลูกแก้วมาแล้วเพื่อนเพื่อนสี่พันบาท
เออเอาไปเอาไปเอาไปใส่
เอาไปเอาไปใส่
อย่าทำแตกเลย
อย่าทำแตกเลย
จะได้ชุบไปที่ทำ
จะได้ชุบไปที่ทาง
ไอ้ทางตายเหรอ
เออเนี่ยด้านหลังมึงอ่ะ
เออเนี่ยด้านหลัง
ไม่ต้องหันมาดูหรอกอย่าทำลูกแก้วแตกพอ
ลูกแล้วแตกพอ
ไอ้ทางนี่มา ตังอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองมันอยู่ด้านหน้ากู
เราผลักมันล้มได้ปะ
มึงอะผลักมันได้ปะเลือดกูเหลือยี่สิบสี่ ตายปะวะ กูว่าแล้ว
อันนี้ฆ่ากันได้เหรอ
ตังอย่าเพิ่งฆ่า ตังอย่าเพิ่งฆ่ากูนะไอ้เหี้ย ไอ้ตัง
กูแหละชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงไอ้เชี่ย
เออเออโอ้ยพลัง
ไอ้สัส
มันบ้าไปแล้ว
มัน King of Loser ไอ้โง่
อืมราชัยแห่งการพ่ายแพ้